สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องตองพรพรหมครับ พบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้นำรายรับรายจ่ายอสมเดือนกรกฎาคม สองห้าหกสี่ มาเสนอให้อสมและก็อสสทั่วประเทศรับฟังรับชมพร้อมกันครับ รายรับครับมี หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ จากวันที่ สิบห้า กรกฎาคม หนึ่งพัน โอนเข้าบัญชีนะครับ เป็นค่าป่วยการของเดือนมิถุนายน โอนเข้าบัญชีวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ หนึ่งพัน บาทก่อนนะครับ สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบ กรกฎาคม ห้าร้อย บาท จากค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ของเดือนมิถุนายนโอน ยี่สิบ กรกฎาคม หกสี่ เข้าบัญชีอสม อสส ทั่วประเทศนะครับ รายรับจะมีทั้งเดือน หนึ่งพันห้าร้อย ครับ รายจ่ายครับ สิบห้า กรกฎาคมเมื่อเงินเข้าบัญชีอสมแล้ว ก็อย่าเพิ่งไปถอนนะครับ ให้ไปถอนตอนบ่าย เพื่อที่จะให้ทางธกสนั้นสามารถหักได้ครบทุกคนครบทุกรายการนะ ถ้าเราเงินเข้าปุ๊บไปกด เอ ที เอ็ม ปั๊บเนี่ยมันจะยังหักไม่ได้ เพราะว่าการหักของสมาคมชกสอสมเนี่ยเงินต้องเข้าบัญชีก่อนแล้วก็หักทีหลังนะครับ เอาละครับ สิบห้า กรกฎาคมเมื่อเงินเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นทางธนาคารธกสจะมีระบบหักเงินเพื่อส่งไปยังสมาคมต่อไป เดือนนี้หัก สองร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ ทุกคนที่เป็นสมาชิกชกสอสม แปดแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง คนนะครับ หัก สองร้อยสี่สิบหก บาทนี้เพื่อไปช่วยทายาทสมาชิกชกสอสมที่เสียชีวิต สี่ร้อยเก้าสิบสอง คน เดี๋ยวรายชื่อ สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนที่เสียชีวิตนี้ เราจะแนบลิงก์ให้กดดูรายชื่อได้ที่คอมเมนต์แรก ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ชกสอสมครับ เราจะลิงก์ไปยังเว็บไซต์ชกสอสมให้ท่านกดดูรายชื่อนะครับ ใครที่ไม่ค้างเดือนก่อนๆเลย สิบห้า กรกฎาคมจะหัก สองร้อยสี่สิบหก บาท ส่วนอสมท่านใดที่มีรายการค้างและยังหักไม่ได้ เขาจะส่งหักอีก สี่ รายการในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดในช็อตต่อไปว่า สี่ รายการมีใครบ้าง นั่นหมายความว่าหัก สองร้อยสี่สิบหก บาทของเดือนนี้ก่อน ส่วนรายการค้างก็หักเพิ่ม ก็จะได้คนที่ค้างเดือนก่อนก็จะมีหักมากกว่า สี่ สองร้อยสี่สิบหก บาท เดี๋ยวดูรายละเอียดในช็อตต่อไปนะครับ ในขณะที่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเงินเข้า ห้าร้อย บาท คนที่ไม่ค้างเดือนก่อนๆไม่โดนหักก็รับ ห้าร้อย บาทไปเต็มๆนะครับ ค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า ส่วนคนที่ค้างเดือนพฤษภากับเดือนมิถุนายนยังหักไม่ได้ เขาก็จะส่งรายการนี้ให้ธนาคารธกสหักนะครับ เฉพาะคนที่ค้างเดือนก่อนจะโดนหักนะครับ ยี่สิบ กรกฎาคมมาดูรายละเอียดครับ นี่ครับ รายละเอียดที่ทางสมาคมชกสอสมจะหักวันที่ สิบห้า ก็มี สองร้อยสี่สิบหก บาททุกคนที่เป็นสมาชิก แปดแสนหกหมื่นห้าพันหกร้อยสี่สิบสอง คน ใครที่ไม่ค้างเดือนก่อนๆเลยก็หัก สองร้อยสี่สิบหก บาทก็จบนะครับ ส่วนคนที่มีค้างรายการอื่นๆ เดือนก่อนๆเขาก็จะส่งหักในการรายการที่ สอง สาม สี่ ห้า ฉะนั้นถ้าใครโดนหักมากกว่า สองร้อยสี่สิบหก บาทก็คือ บางคนก็จะหักรายการที่หนึ่งควบคู่กับรายการที่สอง บางคนหักรายการที่หนึ่งควบคู่รายการที่สาม อย่างนี้ครับ บางคนหักรายการที่หนึ่งควบคู่กับรายการที่สี่ บางคนหักรายการที่หนึ่งควบคู่กับรายการที่ห้า ประมาณนี้ครับ มันก็จะโดนหักมากกว่า สองร้อยสี่สิบหก บาทนะครับ นี่ครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมมีเงินเข้าอีก ห้าร้อย บาท ใครที่ไม่ค้างเดือนก่อนๆเลยรับ ห้าร้อย บาทไปเต็ม ใครที่ค้างเดือนพฤษภาจะโดนหัก สองร้อยเจ็ด บาท เขาบอกว่ามีอยู่ หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบ คนนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดสิบ คน ในขณะที่ ใครที่ค้างเดือนมิถุนายน เขาก็จะ ส่งเรื่องไปหัก สองร้อยสามสิบเอ็ด บาท ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเขาบอกมี สองหมื่นหกร้อยห้าสิบสาม คนนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ หากทางสมาคมชกสสม เขาขึ้นรายชื่อทางเว็บไซต์ว่าจะมีใครโดนหัก เพิ่มเติมจากปกติบ้าง คือหักย้อนหลังนะครับ จะนำรายชื่อมาให้ดูในคลิปต่อๆไปนะครับ เรากำลัง ติดตามข่าวจากเว็บไซต์สมาคมอยู่นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะครับ ส่วนรายชื่อ สี่ร้อยเก้าสิบสอง คนอสมเสียชีวิตจะแนบลิงก์ที่คอมเมนต์แรกให้ดู เพราะมีอสมบางท่านสงสัยว่า เอ๊ะทำไมมีผู้เสียชีวิตมากเหลือเกินในแต่ละเดือนอยู่ระดับสี่กว่าร้อยกว่าคน นะ มาแล้ว สอง เดือนติดต่อกันนะครับ ก็กดลิงก์ที่คอมเมนต์แรกดูรายชื่อได้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ แล้ว คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ